ตอนนี้เรามากินกันที่ร้าน Haris ค่ะ จะมีทั้งหมด สาม ราคาด้วยกัน เรากินเป็นราคาตรงกลาง แปดร้อยเก้าสิบเก้า เน็ตอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย นี่ สามราคา เรากินเป็นอันนี้ นี่ ราคา แปดเก้าเก้า ก็สามารถที่จะสั่งของ เจ็ดเก้าเก้า ได้ทั้งหมดเลย สั่งผ่าน คิว อาร์ code ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะสั่งกันโทรศัพท์ โอเค เดี๋ยวเราไปสั่งของก่อนจ้ะ อันนี้ก็คือเป็นเมนูเนี่ยก็จะมี เจ็ดเก้าเก้า แล้วก็ แปดเก้าเก้า เรากินได้ทั้งสองอย่าง ก็เลือกได้เลย ซึ่งอันนี้ก็จะมีเนี่ยเป็นวากิว เป็นเนื้อพื้นท้อง มีลิปอาย มีลิ้นวัว มีเนื้อ มีปลา มีหอย มีกุ้งแม่น้ำ มีหอยแมลงภู่ มีหอยเชลล์ มีแซลมอน อ่ะ พวกนี้ก็จะเป็นกุ้งดอง แซลมอนดอง ปลาหมึกเทมปุระ แล้วก็มีซุปเห็ด ไม่รู้เห็ดอะไร น่าจะเป็นซุปเห็ดธรรมดา มีกิมจิ มีชุดชาบู มี นี่ มีแซลมอน ซาซิมิ ทูน่า แล้วก็มีแบบเป็นข้าวด้ง แล้วก็มีนี่ยำทูน่า ยำปูอัด ยำแซลมอน แล้วก็มีซูชิ ซูชิวากิว วากิวชีส แล้วก็มีเซต deluxe เป็นเนื้อ ซาซิมิรวม ปูดอง ปูดองนี่จะอยู่ใน แปดเก้าเก้า ถ้า เจ็ดเก้าเก้า จะเป็นกุ้งดองกับแซลมอนดอง อันนี้ที่อยากกินคือซูชิโฮตาเตะวากิว ซูชิโฮตาเตะแซลมอน อันนี้สั่งไปแล้ว เดี๋ยวรอดูว่าเป็นไง กุ้งเทมปุระ ตัวแนว แล้วก็มีอันนี้เป็นกุ้งดองกับแซลมอนดอง แล้วก็เป็นซาซิมิรวม
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
เป็นปลาชัสเซเนอร์นักขึ้นแล้วก็ลิ้นวัวนะครับอย่างละหนึ่งที่ครับผม
ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นเนื้อที่เราสั่งมา นี่ นี่ กุ้งเทมปุระ อืม อันนี้เป็น กุ้งดองนี่ อันนี้เป็นเนื้อ อืมเนื้อแบบไม่จิ้ม
อร่อยกว่า
อืมอร่อย อืมเนื้อดี อืม อืม เนื้อดีมากแบบดีมากๆแซลมอนดอง อืม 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 เดี๋ยวเราไปกินซูชิกัน ซูชินี่อันนี้เป็นซูชิ ไข่ปลาแซลมอน อืม อืมอร่อย อืมเรากินนี่ดีกว่าอืม ทูน่า
ว้าว
ทูน่า อืม ชิ้นใหญ่มาก อืม อืม วาซาบิ อืมนี่แซลมอน ชิ้นหนาๆเลย อืม หอมมาก อืม แล้วก็เป็นปูอา อืม มีไข่หวาน อืม ปลาหมึก อืม อืม กรุบกรุบ เซต deluxe มาแล้วจ้า นี่ฟิว <laughs> อันนี้ก็จะเป็นของ แปดเก้าเก้า แต่ถ้ามันเป็น เจ็ดเก้าเก้า มันจะเป็นชามใหญ่เลย ยี่สิบ ชิ้น แต่ว่าเราไม่ได้สั่ง สั่งเป็นอันนี้แทน พี่ขอเกลือหน่อย เขามีเกลือหนีให้ด้วย นี่ แล้วก็มีพริกไทยแบบนี้ อืม อืม ดูกุ้งแช่น้ำปลา <laughs> หล่น น้ำจิ้ม อืม น้ำจิ้มน่ากินมาก เราจะลองกินเนื้อ กับ นี่ อะไร อันนี้เป็นซูชิวากิวโฟกรา อืม ว้าว อืม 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 เนื้อนุ่มมาก แล้วก็ข้าวอ่ะเล็ก ไม่เคยกินฟัวกรามาก่อน อืม รสชาติแปลกใหม่ ไม่เคยกิน กุ้งแช่น้ำปลาจ้า อืม น้ำจิ้มเขาแบบ รสชาติแบบถึงใจสุดๆ ถึงแม้มันจะเป็นสีแดงปกติ เรากินกุ้งแช่น้ำปลา น้ำจิ้มมันมักจะมาสีเขียวใช่ไหม ที่นี่เป็นสีแดง แต่ก็อร่อย รสชาติเข้มข้น นี่ หอยเชลล์ย่างมันปู นั่นเน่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 นี่ กุ้งแม่น้ำจ้า เราจะย่าง อืม ที่เราเลือกบุฟเฟ่ต์ราคา แปดเก้าเก้า ก็เพราะว่าต่างกับ เจ็ดเก้าเก้า อ่ะ เพิ่มตังมาแค่ เก้าสิบ บาทเอง แต่ว่าเราได้เมนูอ่ะ หลายอย่างเพิ่มขึ้น อืม ถ้าเทียบกันเนาะ ระหว่าง เจ็ดเก้าเก้า กับ แปดเก้าเก้า อ่ะ มันเพิ่มตังมาประมาณ อ่ะ เก้าสิบ ร้อยหนึ่ง แต่ว่าที่เพิ่มเข้ามามีเมนูค่อนข้างเยอะ พอสมควร แล้วก็มี ปกติเราจะชอบกิน กุ้งดอง แล้วก็แซลมอนดองใช่ไหม แต่ถ้าเพิ่มเป็น แปดเก้าเก้า มันจะมีปูดองด้วย แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาอีกก็คือเป็นพวกใบพายแองกัสอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีซาซิมิรวม แล้วก็มีฮามาจิ วากิวภูเขาไฟฟัวกรา เออ ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย แล้วก็มี ที่เป็นซูชิโฮตาเตะที่เพิ่มเข้ามา เออ เราอยากกินซูชิโฮตาเตะ อืม ก็เพิ่มตังค์อีกร้อยหนึ่ง ก็ได้กินหลายอย่าง แต่ถ้ามันเป็นอัน อันท็อปสุดเลยอะ หนึ่งสองเก้าเก้าเก้า พันสองเก้าสิบเก้าอะ มันเพิ่มตังค์อีกหลายบาทไง เพิ่มตังค์เยอะ แต่ว่าเมนูก็คือแบบเยอะอะ ได้กินอูนิด้วย มีอูนิ มีอูนิ มีกุ้งโบตัน มีโอโทโร่ มีกุ้งแม่น้ำผ่าหลัง มีพวก วากิวพิคันย่าอะไรอย่างเงี้ย อืม เพียบเลย เนื้อเยอะเลย มีไดเอทด้วย ดี ก็มาลองชิมกันจ้า เดี๋ยวเราลองชิมอันนี้ เป็นหอยเชลล์
จะแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมครับผมถ้าเกิดอยากย่างให้มันสุกไวขึ้นนะครับผมในเอ่อเลือกฝาสวยๆนะแล้วก็เนื้ออีกตัวหนึ่งเป็นฝาที่ฝาไว้แล้วก็เอามาประกบกันนะครับ
อ๋อ โอเค โอเค ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่มาอีกแล้วจ้า
ครับ
อืม อืมอืม อืม นี่กินกับข้าว อืม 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 สุดยอด ถึงเวลาของหวานจ้า นี่ นี่ เป็นไอติม แล้วก็วิปครีม แล้วก็เป็นบราวนี่ เดี๋ยวมีบิงซูอีกอันนึงแต่กินอันนี้ก่อน
นี่คือช็อกโกแลต
อืมครับ จิว นี่คือบิงซู บิงซูช็อกโกแลต มี
ราดเลย
น้ำช็อกโกแลตราด ว้าว ยู
กินกันเลย
ว้าว น่าจะเป็นรสนม แล้วก็แบบราดช็อกโกแลต อืม อืม นี่ นี่หูแบบมันเป็นแบบเกรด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 เลย อืม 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 นี่ <clears throat> อันนี้เป็น soft serve เรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับที่ร้านอาหารนี้นะคะ ใครดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ ร้านอาหารหน้าค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย